ตอบคำถามนี้ค่ะ กาแฟที่เราใช้กัน 18 กรัมเนี่ยคือหมายถึงกาแฟที่เราชั่งตอนเป็นเม็ดก่อนที่จะบดหรือว่าชั่งตอนบดแล้วนะคะพี่เน่จะตอบอย่างนี้ค่ะ เวลาที่เราใช้ปริมาณของกาแฟที่เป็นกรัมอะค่ะ 18 กรัม 20 กรัมอะไรก็แล้วแต่อย่างเงี้ยค่ะ เราจะใช้กาแฟที่หลังจากเราบดเรียบร้อยแล้วนะคะ เพราะถ้าหากว่าเราชั่งเป็นเม็ด 18 กรัมอะค่ะ บางครั้งเนี่ยพอเวลาที่เราใส่เครื่องบดลงมาค่ะ มันมีโอกาสที่ผงกาแฟเนี่ยอาจจะติดตามเฟืองบดตามท่อของการไหลของผงกาแฟแบบนี้นะคะ ซึ่งมันก็จะทำให้มีการตกค้าง นั่นหมายความว่ากาแฟที่เราได้ออกมาค่ะ อาจจะไม่ถึง 18 กรัมแบบนี้นะคะ หรือบางครั้งเนี่ยมันมีกาแฟผงกาแฟเก่าที่มันค้างอยู่แล้วที่ตรงเฟืองหรือว่าตรงท่อค่ะ ทีนี้พอเราใส่เข้าไป 18 กรัมก็จริงอะค่ะ แต่มันด้านไปไล่กาแฟที่อยู่ค้างอยู่เก่าแล้วแบบนี้ลงมาค่ะ กลายเป็นว่าเราอาจจะได้ผงกาแฟเลยขึ้นไปเป็น 20 กรัม 22 กรัมอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นค่ะ ถ้าเพื่อความแน่นอนนะคะ ว่าเราต้องการผงกาแฟ 18 กรัมอะค่ะ พี่เน่แนะนำว่าให้เราอะชั่งกาแฟที่เป็นผงที่บดออกมาจากเครื่องบดเรียบร้อยแล้วค่ะ ให้ได้ 18 กรัมนะคะ แล้วเราก็ค่อยเอาไปชงของเราค่ะ ไปใส่เครื่องชงต่อแบบนั้นนะคะ อันนี้ค่ะคือความหมายของกาแฟ 18 กรัมนะคะ